สวัสดีครับผมมาพบกับผมที่ช่องแมงดานา ฟาร์มแพะแพะแพะ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ตัวนี้ไม่รู้ว่าเขาท้องนะครับเนี่ย เขากระแทกกัน ไม่คงจะกระแทกกันนะครับเนี่ย แทงลูกออกมาแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับแทงลูกเลยครับเนี่ย นี่ครับ เสียดายครับเป็นตัวแล้วนะครับ เป็นตัวเมียซะด้วยนะครับ บอคอแดงซะด้วยนะครับลูก แทงไปแล้วครับ มีตัวเก่งอยู่ 2-3 ตัวครับเนี่ย กระแทกกัน ตัวที่ไม่เก่งก็โดนกระแทกครับเนี่ยแทงลูกไปแล้วครับ ตัวโน้นก็ท้อง นั่นนะครับ เจ้าของเก่าเขาบอกว่าท้องมาประมาณ7 6 7 8 ตัวนี่นะครับไม่รู้กี่ตัวแน่ แต่เนี่ยก็ต้องท้องครับเนี่ยชุดเนี้ยท้องหมดอะคิดว่าเนี่ย ท้องอย่างน้อยต้องมี3 เดือนแล้วครับตัวนั้น2 เดือน3 เดือนนี้ต้องมีแล้วครับ แทงออกมา เรียบร้อย เสียดายครับเสียดาย แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ยัง เนี่ยแต่ตัวนี้ไม่ท้องครับเนี่ยคิดว่าไม่ท้องตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนี่ครับเนี่ย ตัวนอนนู่นอะตัวเก่งตัวซ่าเลยครับ กระแทกเขาสุดยอดครับตัวโน้นนะ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวนะครับเนี่ยจอมกระแทกนี่ครับ มีอยู่ 3-4 ตัว ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวกระแทก เพื่อนสุดๆ จะทำยังไง นี่ครับเนี่ย แทงลูกไปแล้วครับ นึกว่าจะได้สัก2 ตัวที่ไหนได้ แทงไปแล้ว คอย งวดหน้าครับ เพราะนี่เพิ่ง เดือนแรกของปีนี้ พักท้องไปอีก2 เดือนค่อยทับใหม่ นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ คิดว่าท้องนะครับเนี่ยท้อง ตัวนี้ก็โดนกระแทกบ่อยเนี่ย ตัวนี้ก็โดนกระแทกบ่อย ตัวนี้ก็ตัวเก่งเลยนะครับเนี่ยกระแทกเก่งครับมี 3-4 ตัวครับ จะทำยังไง ท้องด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้ ปวดใจ ไม่รู้จะทำยังไง ครับเดี๋ยวให้ชม ลูกเขาที่แทงออกมานะครับเอาออกไปไว้ข้างนอกคอกแล้วนะครับ นี่ครับ ยังไม่มีขนเลยนะครับเนี่ยโอ้กี่เดือนก็ไม่รู้เจ้าของเขาบอกว่า ท้องมา 7-8 ตัว เขียวเป็นจ้ำๆเลยครับนี่น่ากลัวโดนกระแทกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เสียดายครับตัวเมียซะด้วยเนี่ย บอคอแดงซะด้วยโอ้โห อ่ะ ไว้คอย ชุดใหม่กันแล้วกันนะครับ เอานะครับ วันนี้ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสูญเสียไปแล้ว1ตัวหมากัดตายไป1ตัว2ตัวแล้วนะครับ วันนี้ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม